คุณผู้ชมครับในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษฉลองตรุษจีนที่ฮ่องกงนะครับหนึ่งในทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็คือ FC Seoul นะครับซึ่งก็มีอดีตนักเตะเก่าของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างออสมานะครับก็ถือว่าเป็นการได้มาเจอเพื่อนเก่าของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับนี่ครับไม่ได้เจอกันนานนะครับทั้งคู่ก็ทักทายกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับซึ่งพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันก็ถามออสมานะครับถึง FC Seoul ในฤดูกาลปัจจุบัน หลังจากเมื่อวานนี้ก็แพ้ให้กับสโมสรจากนิวซีแลนด์ด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าทีม FC Seoul ในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยได้เปลี่ยนตัวกุนซือรวมไปถึงแท็กติกต่างๆในการเล่นนะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการปรับจูนทีมไม่ต่างจาก SCG Muangthong United ของเรานะครับที่ยังไม่เปิดลีกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วสภาพความฟิตก็ยังไม่นิ่งซึ่งต่างกับคิชินะครับที่ใช้ All Star ลีกฮ่องกงมาลงทำการแข่งขันกับสโมสร SCG Muangthong United ของเราแล้วก็พวกเขามีเกมลีกมาแล้วประมาณสัก10นัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสภาพร่างกายก็จะต่างกันพอสมควรจากเกมเมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับเดี๋ยววันที่31มกราคมนี้ทั้ง FC Seoul และ SCG Muangthong United ก็จะได้มาพบเจอกันในฟุตบอลนัดพิเศษฉลองตรุษจีนเพื่อชิงอันดับ3นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นฟุตบอลที่สนุกที่น่าลุ้นที่น่าติดตามเลยล่ะครับ
Hasta luego.